สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะและบอนบ้านซูก้ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวเชียงใหม่โอ้ไม่ใช่นะครับ มาชม เมืองเชียงใหม่นะครับ เมืองเชียงใหม่นี่คือเป็นบอนสีนะครับ เป็นบอนสีแดงที่ มีความสวยงามที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นบอนที่ชอบอยากจะได้มาครอบครองนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับ หลงไหลในสีของเขานะครับ สำหรับ เมืองเชียงใหม่ต้นนี้นะครับ กัดสีแดงแป๊ดเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ดูสิครับ ต้นนี้ก็มีอายุได้ประมาณ6 เดือนนะครับ พร้อมที่จะ ผ่าหัวแยกแบ่งปันแล้วนะครับ ผมก็รอต้นนี้แหละครับ คาดว่าอีกไม่นานก็คงได้เชยชมแล้วนะครับ มาดูนะครับ ลักษณะของเขานะครับ เมืองเชียงใหม่เป็นบอนสีใบกลมนะครับ แล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะครับผม พื้นใบมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ โดดเด่นมากๆเลยนะครับผม มีสีแดง กระดูกใบของเขาก็สีแดงครับ แล้วก็มีจุดสีขาวแต้ม บริเวณใบ ส่วนขอบใบของเขาก็เป็นสีแดงนะครับ ไม่มีสีเขียวมองเห็นเลยนะครับสำหรับ เมืองเชียงใหม่ต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดูจุดของเขานะครับ ส่วนลำต้นของเขานะครับ ก็ต้นใหญ่แล้วนะครับต้นนี้ พร้อมที่จะแยกแบ่งปันแล้วนะครับ อดใจรอสักครู่นะครับผม หลอดใหม่กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ ก้านใบของเขาก็สีดำนะครับ สะดือของเขาก็สีแดงนะครับ เป็นใบที่มีหูสวยงามมากนะครับ กลมบล็อกเลยนะครับ ใบของเขานะครับ สวยงามโดดเด่นมากเลยนะครับสำหรับเมืองเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ห้ามกระพริบตานะครับเพราะกระพริบตาแล้ว มันจะ เลอะไปด้วยสีแดงๆนะครับ เหมือนกับเราจ้องไฟแดงนานๆนะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านที่ขับรถนี่น่าจะเข้าใจนะครับ เราเพ่งเล็งอะไรที่สีจัดๆแล้ว บางทีก็อาจจะปวดตานะครับ อันนี้ทั้งปวดตาปวดใจนะครับ <laughs> อยากจะได้มาครอบครองมากนะครับสำหรับเจ้าเชียงใหม่นะครับ ดูสิครับใบของเขานะโอ้โห กระดูกใบแดงแป๊ดเลยนะครับ ตามบริเวณใบของเขาก็มีจุดสีขาว เต็มไปทั่วเลยนะครับกระจายไปทั่วเลยนะครับ ยกเว้นบริเวณขอบใบนะครับก็ยังมีสีแดงอยู่รอบใบนะครับ สีขาวก็จะอยู่ประมาณกลางใบนะครับท่านผู้ชม เป็นบอนใบกลมที่ สวยงามแข็งแรงมากเลยนะครับ ส่วนเมืองเชียงใหม่นะครับก็เป็นบอนตับจังหวัดนะครับ เป็นหนึ่งในตับจังหวัดในหลายจังหวัดนะครับ ที่น่าสะสมไว้นะครับ มีจังหวัดแต่ละจังหวัดสวยๆงามกันทั้งนั้นเลยนะครับผม น่ามีไว้ครอบครองนะครับ ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงป๊อกด้วยนะครับผมและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขกับการปลูกบอนสีที่บ้านนะครับสวัสดีครับ